ยุทธการปราบคนพาลรวบ 17 ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่น 6 ราย พยายามฆ่า 7 ราย ปล้นทรัพย์ 3 ราย และทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส 1 ราย ภายใน 1 วัน ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกปฏิบัติการครั้งสำคัญของกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ เมื่อตำรวจต้องออกโรงกวาดล้างอาชญากร คดีอุกฉกรรจ์และหมายจับค้างเก่าที่หลบหนีทั่วประเทศ นี่คือยุทธการปราบคนพาลภายใต้การนำของพลตำรวจตรี ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ตำแหน่งในขณะนั้น ผู้บังคับการกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ มีภารกิจหลักในการป้องปราบอาชญากรรมรุนแรง คดีอุกฉกรรจ์และการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้างเก่าที่ก่อเหตุร้ายแรง ด้วยความจำเป็นในการกวาดล้างอาชญากรเหล่านี้พลตำรวจตรี ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง และเจ้าหน้าที่ตำรวจคอมมานโด จึงได้วางแผนปฏิบัติการครั้งใหญ่ เพื่อติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่มีพฤติการรุนแรงที่หลบหนีอยู่ทั่วประเทศ ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกตั้งชื่อว่ายุทธการปราบคนพาล โดยพลตำรวจตรี ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นพร้อมกันถึง 17 จุด ใน 12 จังหวัดทั่วประเทศ นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของตำรวจในการกวาดล้างอาชญากรอันตรายให้สิ้นซาก ผลการปฏิบัติการเป็นไปอย่างน่าพอใจ เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้รวม 17 ราย ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญ และมีความรุนแรงสูง แบ่งเป็นคดีฆ่าผู้อื่น 6 ราย คดีพยายามฆ่า 7 ราย คดีปล้นทรัพย์ 3 ราย และทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส 1 ราย นี่คือความสำเร็จครั้งสำคัญของกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ ภายใต้การนำของพลตำรวจตรี ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ในการนำตัวอาชญากรอันตรายที่หลบหนีมารับโทษตามกฎหมาย ยุทธการปราบคนพาลไม่เพียงแต่เป็นการกวาดล้างผู้กระทำผิด แต่ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยให้กับประชาชนทั่วประเทศ เป็นการยืนยันว่าไม่ว่าอาชญากรจะหลบหนีไปที่ใด ก็ไม่สามารถพ้นจากเงื้อมือของกฎหมายได้ หากท่านชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กันด้วยนะครับ